พี่ถามมาหลายคนละเมื่อกี้ไปวัดภูมินทร์มาแล้วด้วย
ครับ
รู้ไหมว่าเขากระซิบอะไรกัน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ปู่ม่านย่าม่านอ่ะ
อะไรน้องมันเป็นกลอนอะไรสักอย่าง
กูปี้จักเอาไว้ในน้ำ ก็กลัวหนาว จักเอาไว้ปืนอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเมยซ่อนดาวลงมาคะลุ่ม จักเอาไปใส่ในวังควงคุ้ม ก็กลัวเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจ ตัวใจปี้นี่จักฮื้อมันให้อาฮีอาฮียามสะดุ้งตื่น สักอย่างเลยครับ
ถูกต้องหมดเลย ทำไมถึง
พี่
มัน
ท่องได้
คือท่อนในเพลงของปู่จานลองไมครับ
อ๋อ
แลรักนิรันดร์การ
มันไปอยู่ในเพลงเลย
ใช่ครับเขามาถ่ายทำที่วัดภูมินทร์นะครับ
อ๋อ อ๋อก็เลยท่องได้เราก็นึกว่าท่องได้เพราะว่าเด็กน่านนี่ต้องท่องอะไรอย่างงี้เปล่าอยู่ในเพลง และคิดว่าปู่ม่านกับย่าม่านเนี่ย เขาเป็นสามีภรรยากันไหม
ผมคิดว่าเป็นครับ
เป็นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นครับ
เกดอะว่าเป็นไหม
หนูคิดว่าน่าจะกำลังเหมือนจีบจีบกันอยู่
จีบกันอยู่ เออพี่ดูเหมือนเป็นรักต้องห้ามไงไม่รู้อะ เหมือนแอบรักกันอะ
อันนั้นอาดัมกับอีฟใช่ไหมครับ
ฮะ
สมัยรักต้องห้ามอาดัมกับอีฟ
นั่นมันยุคไหนเนี่ยเองย้อนไปยุคตั้งแต่กำเนิดมนุษย์เลยมั้งเนี่ย